3 เหตุผลทำไมต้องเลือกเชียร์ 3 คู่นี้ ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้แล้ว สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกช่องทางนะครับ วันนี้ก็มาพบกับหน่อยคิกออฟถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวไหน ไปกันเลยครับ 3 คันพร้อมที่นั่ง VIP คันแรกเราจะไปเที่ยวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นคู่ระหว่างแอตฯ มาดริดพบกับอินเตอร์มิลาน แอตฯ มาดริดได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับ และฟอร์มในบ้านก็ดีซะด้วย แต่องค์ประกอบอย่างอื่นนะครับ อินเตอร์มิลานเหนือกว่าเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเกมแรกที่ชนะมา ฟอร์มก็ดีกว่าอีก และกระแสโมเมนตัมวันนี้นะครับไหลไปขึ้นรถผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลาน ส่วนคู่ที่ 2 นะครับ เรายังเที่ยวอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นคู่ระหว่างดอร์ทมุนด์พบกับ พีเอสวี ไอโฮเพน พีเอสวี ไอโฮเพนนะครับ เกมแรกทำไม่ได้เองนะครับ เสมอกันที่ 1-1 เกมนี้ออกไปเยือนทีมใหญ่ที่มีประสบการณ์เยอะอย่างดอร์ทมุนด์เชื่อว่า PSV ไม่รอดออกจากบ้านดอร์ทมุนด์ได้แน่นอนนะครับ ไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ส่วนคู่ที่ 3 เราไปเที่ยวพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นคู่ระหว่างพอร์ตมัธพบกับลูตันทาวน์นะครับ เป็นบอลระดับเดียวกันนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านดีกว่าเล็กน้อย ถ้าพูดถึงเรื่องการชนะระยะทางนะครับ ทีมเยือนชนะมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องระยะทางเป็นเจ้าบ้านพอร์ตมัธแบกอยู่ที่ 1.25 เมตร ดูแล้วไกลเกินไปจากฟอร์มการเล่นช่วงนี้ของเจ้าบ้านนะครับ คู่นี้ไปขึ้นรถผู้มาเยือนอย่างลูตันทาวน์นะครับ รับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคันที่ 3 ส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับ สามารถติดตามได้ที่ใต้โปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้นะครับ เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลอง รับรองไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ